สวัสดีนะขอเรบ วันนี้ก็เยอะกับในฟิล์มหนึ่งสองสามสี่ ทีวีว้า โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ การรีวิวของก๊อตคุงแต่วันนี้ก๊อตคุงไปขี้นะครับ เราก็ไม่ได้เจอก๊อตคุงนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะ มารีวิว นี่ ไมโลคิวนะครับที่จริงฟองอยู่ ที่จริงฟองอยู่นั้นนะครับผมไม่เอามารีวิวฟองนะครับเอาแค่เม็ดพอนะครับ มันดียังไง ในโลกโซเชียลนะครับก็มีเยอะอยู่นะครับ ผมจะไม่บอกว่า มันจะขายตรงไหน ให้คุณ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับใต้คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์มานะครับ เนี่ยครับโลกโซเชียลที่ต้องการนะครับ และเราก็ได้มาแล้วนะครับ ไมโลคิวนะครับตรงนี้เขียนอะไรไม่รู้ <laughs> โอเคของเนสเล่ใช่ไหมอืมผมไม่รู้ว่าของแท้หรือของปลอม แต่น่าจะอร่อยแน่ๆนะครับ ทำไมมันเป็นเม็ดแบบนี้วะ <laughs> ทำไมมันไม่เป็นวงกลมเหมือนกับซีเรียลที่กูกินอาหารเช้าเมื่อตอน เช้าวะ <laughs> ก็ หลายคนก็บอกว่า ทำไมถึงไมโลคิวมันหาซื้อยากกันใช่ไหมครับ เพราะว่า ไมโลคิว มันหาซื้อยากไงรู้ไหมครับ ราคามันแพงนะครับ แล้วตลาดก็ขาดแคลนนะครับที่ผมซื้อมานี่ผมไม่บอกว่าว่าราคาเท่าไหร่คอมเมนต์มากันนะครับ แล้วก็ ผมได้กินไปแล้วหนึ่งเม็ด ซึ่งถ้าใครอยากจะ กินนะครับก็ไปซื้อที่ตลาดได้เลยนะครับ แต่ผมไม่บอกนะว่าตลาดไหนนะครับ ตลาดมีอยู่เยอะนะครับ ถ้าเวลาผมลองกินดูนะครับ ถ้าคุณที่กินดู อร่อยมากนะครับ เหมือนกับของของโอวัลตินแล้วเอามาแช่เย็นอะไรแบบนั้นนะครับแต่มันไม่เย็นนะครับ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ข้างในก็ไปดูกันเอาเองนะครับ นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะผมออกคลิปยาวไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนด่าโอเค ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe กระทืบไลค์ ให้ถึงสองล้านวิวขอสองล้าน ถ้าสองล้านไม่ได้ก็สองหมื่นพอสองหมื่นไม่ได้ก็สองพันสองพันก็ไม่ได้ก็สองร้อย จบโอเค แล้วใครที่อยาก บอกว่าแล้วใครที่อยากคอมเมนต์ว่า ใครที่อยากแชร์คอมเมนต์ว่าเฮ้ย อันนี้มันกี่บาทอะไรแบบนั้นคอมเมนต์ได้เลยครับผมจะไปบอก ไปบอกหมดทุกคนนั่นแหละครับคอมเมนต์มาเลยครับ นี่แหละที่ต้องการ ราคาก็เยอะด้วยรู้ไหมว่ามึงเป็น รู้ไหมว่ามึงอะ เป็นอะไรที่ ที่สังคมต้องการมากรู้ไหม <laughs> นั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ย้ำอีกครั้งอย่าลืมกดปัตตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย